เย็นพอรอได้ในการที่จะดูดวงนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ แม่ขออนุญาตดูคนที่หนึ่ง ค่ะสาธุค่ะ ชื่นชมครับ คุณไพศาลขอบคุณมากๆค่ะ พวกเราตื่นเต้นมาก พวกเราดีใจมาก ถ้าเป็นแค่พี่ครูคนเดียวไม่สามารถนะคะ จะบอกให้ มันเป็นพลังของเทพ เทพที่อยู่ในกายสังขารพี่ครูของต้นไม้ของแม่พัชชา และเบื้องบนเทพที่เป็นปู่เวสสุวรรณ เพราะปู่เวสสุวรรณเนี่ยท่านจะศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วมาก ขอบคุณน้องแนนสุดหัวใจค่ะ แล้วห้องนี้รวมตัวรวมประสานในห้องเนี้ย ห้องแม่ครูเนี่ย น้องแนนน่ะดูแลพ่ออย่างดีเหมือนมาดามสุเลย แต่มาดามสุมีทั้งพ่อทั้งแม่ไง น้องแนนเขาเหลือพ่อคนเดียวดูแลทำกับข้าวให้กินแบบมาดามสุเดะเลยนะคะ อ่ะ ยินดีต้อนรับน้องแสนรักแสนล้านนะคะ เข้าสู่ห้องของพี่ครูค่ะ ชื่นชมพี่แสนรักนะ เก่งขึ้นมากเลย